สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปิดบัญชีใหม่นะครับ แล้วก็การ deposit เงินไทยนะครับเข้าสู่บัญชีเพื่อเตรียม เอาไว้เป็น cash flow นะครับในการเทรดหรือว่า เพื่อที่จะเข้าสู่ กับบัญชี Copy Trade นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะเห็นฟังก์ชันของแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับ จะมีทั้งด้านบนที่เป็นตัว drop down บัญชีนะครับ equity ที่เราเห็นนะครับ แล้วก็เมนูด้านล่างนะครับ ประกอบด้วยเมนู Trade เมนู Orders เมนู Discover Promo แล้วก็ Profile นะครับ ก่อนอื่นนั้นนะครับ ให้เรากด drop down นะครับ ข้างหลังบัญชีของเรานะครับ เราจะมองเห็นปุ่มข้างล่างนะครับ ในปุ่มของ New Live Account นะครับ เราก็เปิดนะครับ ลักษณะของการเทรดกับ Kingdom นะครับ ทุกๆตัวนั้นนะครับ เราจะเทรดบนแพลตฟอร์ม 5 นะครับ 5 นี่ก็คือ MT5 นะครับ Account Type นะครับ เราจะเลือกที่ Swap Free Standard นะครับ เราเปิดรับนะครับ ในระบบอัลกอริทึมของเราแค่เฉพาะ Swap Free เท่านั้นนะครับ แล้วเราก็ กด accept นะครับ แล้วเรา submit ได้เลย นะครับ รอสักครู่นะครับ เราจะมีบัญชีขึ้นมา 1 บัญชีครับ หลังจากที่เราได้บัญชีใหม่แล้วนะครับ เราหาดูซิบัญชีใหม่ของเราอยู่ไหน โอเค นี่ครับบัญชีใหม่ของเรา นะครับ ยังไม่มี ประวัติใดๆนะครับ ผมจะ set up ชื่อก่อนนะครับ ผมจะให้บัญชีนี้เป็นบัญชี อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยผมก็กดเพื่อที่จะนะครับ position ตัวเองเข้าไปในบัญชีนะครับ เราก็จะมองเห็นว่าเราอยู่ในบัญชีนี้ เพื่อที่เราจะใช้ฟังก์ชันต่างๆ ได้ เช่น ดูออเดอร์ของบัญชีนะครับ ตามหาระบบ Master Trade นะครับ โปรโมชั่นต่างๆ แล้วก็ Profile นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะสาธิตนะครับ วิธีการ deposit เงินไทยเข้าไปในบัญชีนะครับ เราสามารถกดปุ่ม deposit ที่บัญชีของเราได้เลย ยกตัวอย่างบัญชีนี้ของผม 163 นะครับ กด deposit นะครับ ซึ่งในการ deposit นั้นนะครับ ใน ฟังก์ชันมาตรฐานนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องใส่ deposit amount เข้าไปนะครับ ว่าเราจะฝากเท่าไหร่ นะครับ ผมยกตัวอย่างผมจะฝากเข้าไป 500 นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กด continue พอกด continue ปุ๊บนะครับ จะมาเจอหน้านี้ นะครับสำหรับการฝากเงินไทยนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันอยู่ในฟังก์ชันแรกเลยนะครับ ที่เรียกว่า Thailand QR Payment นะครับ ข้างบนนี้นะครับ แต่ถ้าท่านอื่นนะครับ อยากจะ deposit ในวิธีอื่นนะครับ เราลองมาเลือกดูไม่ว่าจะเป็นการ deposit ผ่าน USDT นะครับ หรืออื่นๆต่างๆ นานานะครับ แต่ตอนนี้ผมขอโฟกัสที่ตัว Thailand QR Payment นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะต้องใส่ หลังจากนั้นเราจะต้องใส่เลขบัญชีครับ ซึ่งเลขบัญชีเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับ Bank Account Number นะครับ เราก็ใส่เลขบัญชีของเรา นะครับ ซึ่งเป็นบัญชีของเราที่เป็นบัญชีพร้อมที่จะโอนนะครับ เราสามารถมาเช็คจำนวนได้ครับ ตรงนี้ครับข้างล่าง เห็นไหมฮะ มันก็จะมี rate ของ US ดอลลาร์สำหรับไทยบาทนะครับ ในณวันนี้ที่จะโอนนะครับ คือเขาล็อกไว้ให้ที่ 33.72 นะครับ 16,860 บาทนะครับ หลังจากกด Pay Now นะครับ หลังจากกด Pay Now เราก็จะเห็น QR code ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถใช้แอปพลิเคชันธนาคารของเรานะครับ โอนภายใน 10 นาทีได้เลย นะครับ เป็นอันจบสิ้น หลังจากโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถกลับเข้ามาในบัญชีเรา เพื่อที่จะเช็คยอดฝากได้เลยครับผม